วัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม World of Tank กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสายวิจัย 60 TP นะครับ ผมขอเรียก 60 TP นะครับ มันสั้น เราเริ่มกันที่ tier 6 เลยดีกว่า tier 6 ก็จะเป็นรถถัง 40 TP นะครับ ก็เป็นรถถังตัวหนึ่งที่เล่นสนุกใช้ได้นะ เพราะว่าผมก็เล่นพวกมันแหละ ผมเป็นสายฟรี ผมก็เลยแบบสัมผัสกับรถถังทุกคันเลย ที่ผมผ่านมา คันนี้ก็สนุกโกงใช้ได้ แต่ก็ระวังเรื่องเกราะที่เป็นแนวตั้งนะครับ เพราะมันเจาะง่ายมาก แถมใต้ท้องรถก็เจาะง่ายเหมือนกัน ไปดู tier 7 กันเลยดีกว่า tier 7 จะเป็น 45 TP นะครับ คันนี้รูปร่างก็จะแปลกๆหน่อย เพราะว่ามัน ป้อมดู ผมไม่ค่อยชอบป้อมมัน <laughs> น่าเกลียดมากเลย ด้านหน้า โอเค ข้อดีของมันก็คือ มันจะมีทางเส้นมาใช้นะครับ ตั้งแต่ tier 7 เป็นต้นไป ด้านหน้าพี่แกอาจจะบางไปหน่อยสำหรับผม ป้อมก็หนาใช้ได้ ยกเว้นหม้อผู้การ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ tier 7 ไม่ค่อยมีอะไรพูด ต่อมาครับ 53 TP tier 8 นะครับ 53 TP ถือว่าเป็นรถถังโกงได้เลยแหละ มันเป็นรถถัง tier 8 ที่โกงที่สุดแล้วแหละ โอ้ ผมก็ชอบรูปร่างพี่แกนะ เท่ดี ชอบ เป็นรถโกงด้วยใน tier 8 แต่อย่าให้พี่แกไอ้นี่นะ หันข้างๆนี้นะ ไม่งั้นรางระเบิด ไป tier 9 กันเลยดีกว่า 50 TP พี่แกดูคล้ายๆกับไอ้พวกรถถังสายโซเวียตมากเลยก็คือป้อมจะนูนๆแบบนี้ ข้อเสียพี่แกก็คือไอ้ตรงแถวๆตรงซอกคออันนี้รางระเบิดได้ ง่ายๆ ด้านหน้าไม่ค่อยหนามาก แต่ข้อดีก็คือพี่แกเลือดเยอะแถมไอ้นี่ด้วย เกราะหัวป้อมหนา มีมุมกดพอตัวอยู่ ต่อมานะครับ tier 10 60 TP นะครับ ก็จะเป็นรถถังใหญ่บึกบึนเลย ปืนยาวๆ ปืนยืด ก็รูปร่างใหญ่โตดี เกราะพี่แกหนานะ แต่ถ้าใครเจาะแรงก็สามารถเจาะด้านหน้าได้เลย แต่ป้อมพี่แกนี่หนาจริง ป้อมผู้การก็เล็กนิดเดียว เพจล่างก็เล็กแต่ก็ยิงเข้าได้ แต่ข้อเสียก็คือพี่แกรางระเบิดง่ายนะครับ ก็คือถ้าเรายิงตรงแถวๆซอกคอตรงนี้มา มันจะเป็นส่วนของรางกระสุนนะครับ มันก็จะระเบิดง่ายหน่อย พี่แก damage ใช้ได้นะครับ 600 กว่าๆที่ผมจำได้นะ 630 โอเค เดี๋ยวเรามาดู status ของพี่แกเลย เลือดที่ผมทำได้สูงสุดก็คือ 2,700 เกราะด้านหน้าตรงป้อมหนา 280 หนามากๆ และพี่แกทำมุมมาด้วย ก็เลยหนาตามไปอีก ตัวถัง 120 ไม่ค่อยที่จะหนามาก ด้านข้าง 160 100 ก็เจาะได้ปกติสบายๆ ด้านหลัง 190 ก็ใช้ได้เลย ด้านหลังก็เจาะเข้าได้เหมือนกัน ระยะการมอง 279 ทั่วไป ขณะอยู่นิ่ง 25 ขณะแล่น 19 6 ถือว่า ก็พังใช้ได้สำหรับรถถังที่ใหญ่ขนาดนี้ ความเสียหายต่อนาที 2,300 ถือว่าแย่มาก เวลาบรรจุที่ผมทำเร็วสูงสุดก็คือ 15 วิ การเจาะเกราะ 265 ลูกทอง 362 ระเบิดแรงสูง 86 ถือว่าเจาะใช้ได้เลย ความเสียหายโดยเฉลี่ย 630 550 720 damage หนักมาก เวลาเล็ง 4.9 ถือว่านานมากเกือบ 5 วิเลย การกระจายกระสุน 0.323 ถือว่ากระจายเยอะ โอเค มุมกดนะครับ ขึ้น 20 ลง 7 เล่นเนินได้พอตัว ก็แนะนำให้เล่นเนิน ป้อมพี่แกหนา เดินหน้า 36 ถอยหลัง 14 ความเร็วโดยเฉลี่ย 25 ช้ามาก ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลพี่แก ก็ถือว่าเป็นรถถังหนักเพียวๆตัวหนึ่งได้เลย พี่แกช้า เกาะหนา ปืนแรง เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า let's go ลืมเลย ก่อน gameplay นะครับ นี่ก็คือยุทธปัจจัยนะครับ ใส่ประมาณนี้ไป ใส่ทางเส้นไป damage จะได้ดีดเป็น 700 ได้เลย ยุทธภัณฑ์ประมาณนี้ เอาให้โหลดไวๆหน่อย พี่แกโหลดช้า กระสุนประมาณนี้ เอาจริงลูกทองไม่ต้องพกไปเยอะก็ได้ แต่ก็พกไปก็ยังดีกว่า อุปกรณ์ประมาณนี้ ผมเน้นความทนทานมากๆ เดี๋ยวเราไปดู gameplay แบบจริงๆเลยดีกว่า let's go เรามาอยู่ gameplay กันแล้วนะครับ ฝั่งผมมี 116 ถือว่าแบกได้อยู่มั้ง คาโลใช้ได้ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ผมว่าผมน่าจะ เดี๋ยวเราดูก่อน ดูสถานการณ์ เดี๋ยวเรามาดันตรงนี้กันดีกว่า เราต้องระวังตัวด้วยครับ เพราะรถเราช้ามาก รถเราช้าเราต้องระวังตัว ถ้าเราโดนอ้อมถือว่าเราจบเฮ แล้วเราต้องระวังตัวด้วย เพราะด้านข้างเรารางระเบิดง่าย ผมกังวลว่า MT มันจะดันได้ไหมอะ รถผมช้ามากด้วย ดัน MT ไม่น่าไหว แต่ถ้าดันได้ก็ดี โอ้เริ่มสู้กันละ ผมกลัวว่าจะมีรถถัง 60 TP ด้วยกันเองมาเนี่ยแหละ ไรโนไม่ค่อยน่ากลัวสำหรับผม แต่ถ้าฝั่งนู้น HT มาผมก็จะรีบย้ายไปทันที ถ้าเป็นไปได้ ผมเจาะเขาไม่ได้ เดี๋ยวผมเอานัดทองเตรียมมาดีกว่า เจอข้างไหนจะได้ยิงแม่งทิ้งไปเลย MT ดูเหมือนดันไม่ได้นะ แต่ผมก็ไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเป็นไปได้เดี๋ยวผมไปด้วยแล้วกันผมรีบย้ายตำแหน่งเลยดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวผมย้ายตำแหน่งไปก่อน เราต้องไปช่วย MT TD เราดูไม่ค่อยไหวเลย โอเค ไปเดียวก็ถึงแล้ว ไอ้นี่มันไม่ได้ขนาดนั้น แมปมันเล็ก ตอนนี้เราปัญหาละ ปัญหาละปัญหา ตอนนี้เรามาตรงนี้ละ เรามาช่วย ป้องกัน ฮึบ เล็งไว้ เราต้องระวังด้วยครับพี่แกกระจายสูงมากเลย วายโอเคเด้ง เมื่อกี้ยิงเข้าไม่เข้า แต่ก็พี่แกก็เสียนัดฟรีไปแล้วกัน เพราะพี่แกก็ใช้ทางเส้นด้วย ชิบหายแล้ว M 50M อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ผมจะพูดว่า MX เฉยเลย เดี๋ยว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 นะ พี่แกยิงพลาดไปแล้ว ผมไม่สามารถดักได้แล้วตอนเนี้ย ผมต้อง โอ้โห MT เราก็แย่เหมือนกัน เราเป็นไปได้เรารีบไปเลยดีกว่า E 50M เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เก็บเจ้า60ก่อน อุ้ย สวยงามครับน้อง <laughs> โอเค ชิบหายแล้ว E 50แกอยู่นี่ด้วย ผมขึ้นไม่น่าได้ รถผมกำลังไม่น่าไหว สวยคาโร คาโรก็ขึ้นไม่ได้ ผมขึ้นไม่ได้นะ รถผมมันช้า เดี๋ยวเรามาจัดการไอ้พวกที่เหลือก่อน เฮ้ย ว้าย อะไรวะ อันนี้ผมพลาด เขาหันป้อมพอดี เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ E 50แค่นั้น เดี๋ยวเราจัดการพวกที่เหลือก่อน ที่เหลือ ถือว่าเป็นการไอเนี่ย ตัดกำลัง เขาเล่นแบบนี้อีกแล้วอะ เอ้ย 600ผมจะไม่ค่อยใช้ทางเส้น กันเผื่อมันไม่เข้าด้วย ถ้ามันไม่เข้าก็ถือว่าเสียฟรีมากเลยทางเส้น โอ้ ปูม 700เลย สวยงาม 4,000 4,000 อันนี้ผมจะเล่นแค่ตาเดียวก็น่าจะพอแล้ว ไอ้รถถังคันนี้ถือว่าเป็นรถถังยอดนิยมสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่ามากเลย พี่แกค่อนข้างจะเก่ง เอ้ย 500 ไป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  มันยิงไปแล้ว มันยิงไปแล้ว เดี๋ยวผมดันให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสนใจผม เออ สวย เมื่อกี้เหมือนผมโดนยิงตีนนะ ไม่ได้หนักหนา เราต้องระวังรางด้วย เพราะตัวอย่างก็น่าจะเห็นแบบเมื่อกี้ได้เลย เดี๋ยวลูก HE ยัดแม่งเลย มันแหลกๆไงไม่รู้ โอ้ยิงพลาด เดี๋ยวเริ่มไม่ได้เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว ฝั่งนู้นเขาเริ่มฉลาดเขาเริ่มดันมาแล้ว เดี๋ยวผม เกมนี้น่าจะเสียเปรียบมาก สำหรับตัวผมเอง ผมว่ารอบนี้น่าจะแพ้แหละ แต่ขอสู้ให้แบบสุดๆแล้วกัน เมื่อกี้ผมก็เพิ่งทำ เบิร์ด โคตรโคตรเทรางระเบิด โอเค เข้าไปละ เขาได้ยึดจุดตรงนั้นเขาก็เลยได้เปรียบหน่อย ผมก็ไม่น่าสนใจเจ้า E50M เยอะเกิน สวยสวย โอ้ย เดี๋ยวต้องโชว์ตาสองแล้วแหละผมเล่นโง่มากเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าทำรางระเบิดไปได้นะ damage ผมน่าจะสักประมาณ 4,000 ฝั่งนู้นไลโน่เขาน่าจะ snipe แล้วผมก็ไม่เห็นไลโน่อ่ะจริงผมรู้แหละไลโน่อยู่ตรงนู้น แต่ว่าที่ดีเราค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์มากเลย ไลโน่อยู่ตรงจุด C ไม่น่ามีใครไปยิงไลโน่มั้งที่ผมคิดไว้ โอเค เดี๋ยวไปดู gameplay ที่2โอเค เรามาอยู่ แมตช์ที่2กัน โอ้ฝั่งนู้นมี 116 F3 60 TP น่ากลัวน่าจะเป็น 183 นี่แหละ ผมกลัวสุดละ กลัวมันยิงรางระเบิดเนี่ย ฝั่งเรามีรถถังหนักมากกว่าเขา แต่ฝั่งเรารถถังหนักค่อนข้างที่จะบางนะ บางหมดเลย ผมกลัวว่าชิปเทนแกจะเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยแหละ ผมไม่ค่อยชอบไอ้ผู้ที่หยิบรถพรีเมียมมา ผมกลัวว่ามันจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบสุ่มรถได้มา หรือไม่ก็เติมรถมา ออบ777จะรางแหกไปเนาะ เมื่อกี้ก็ทำรางแหกไปช็อตหนึ่งละ แต่ก็แพ้ ตามเมื่อกี้แพ้โคตรน่าเสียดายอะที่ดีเราไร้ประโยชน์ ตานี้ก็ไม่เป็นไร เกมมีแพ้มีชนะ เอ้ยผมไม่ใช่ snipe MT เราไปไหนอะอ๋อ MT เรา เดินไปทั่วเลย โอเค เหมือน object แกน่าจะผ่านแถวนี้แหละ ผมดูละ ไม่มาเว้ย object แกหวังว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่อะ แค่นั้นแหละ ผมไม่ได้ ชิปเทนซวยไปคนเดียวอะ <laughs> ไม่ได้ดูทีมว่าไปไหนกัน เดี๋ยวผมจัดการคาโรเลยตรงนี้ดีกว่า คาโร ดูทรงน่าจะเป็นแค่ฟัน อย่านะ183มึงอย่ามานะ อย่านะ อุ้ย โอ้โห ไม่เข้า โอเคช่างมันครับ โหลด ไม่นะเราเสียไป2ละ อุ้ย โอ้โห ลุงนี้ยิงฟอสตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยว นะโมสาม นะโมสามจบ เฮ้ย ก็ไปที่อื่นดีกว่า <laughs> โอเค นะโมสามจบยังไม่จบหรอกรอบนี้ เดี๋ยวเหลืออีกสองนะโมละ ฮึบ โหหนาดิ หยิบด้านทองมาก็ยังหนา รอบนี้ผมไม่รู้ไปไหนดิทีมันมั่วมากละ ผมก็มั่วเหมือนกัน นะโม สวย เก็บไปแล้วหนึ่งแต่ฝั่งเราเสียไปสองก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี โอ้ยเพื่อนไม่นะอย่าไปแนวหน้าดิพวกรถถังบางๆผมก็รถถังหนาผมต้องอยู่แนวหน้าดิ โอ้ ย้อนแยง ย้อนแยงย้อนแยง อุ้ยไม่เข้าทำไมกัน อุ้ย ไม่น่าเลยกูฟรอสฟอสฟอสฟอสเดี๋ยวจัดการฟอส โอ้ยหินบัง หินบังหินบัง เฮ้ยพองโดน ลาดอย่างเดียวตอนนี้ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นลาด ชิด ฮึบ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 โอ้ยกันได้กันได้กันได้ ขาโลเขายิงไปหลายนัดละเฮ้ยสวย คันนี้ต้องหันมุมหน่อยมันบล็อกกระสุนได้ โอเคโอเค ปุ้ง นัดละ600เหมือนเดิม โอเค เราต้องหันหลบหลบหันหลบหลบหันหลบหลบ โอ้พลขับเราตายแต่ผมไม่อยากใช้พลขับเรามันไม่จำเป็นขนาดนั้น โอ้โหหนักโคตรเลย โอ้ผมตายแน่ผมตายแน่500โอเคน่าจะแพ้แหละอู้ โอเคจบการรีวิว 60 TP